สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบสอง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาสองทุ่มพี่น้อง อยู่หม่องเก่าพี่น้องสมพานบ่อกบ บ้านจวดบัวบานตำบลกุทองอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหันสารคา มหาสารคามคือเก่าพี่น้อง มาดูน้องๆนะครับพร้อมเดินทาง นะครับ สวยป่ะพี่น้อง มูนี่ของก็ออกหางใหม่ๆนี่ จะสวยพี่น้อง ค่าเดินทางบาทห้าสิบตังค์พี่น้อง สวยๆครับ นี่ ค่าเดินทางเขาเนี่ยห้าสิบตังค์บาทห้าสิบตังค์ มีผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ ผู้กองสมพานที่เก่านั่นแหละ สวยๆพี่น้อง มีสามไส้ ใหญ่กลางเล็ก ที่นี่สีทองกันไปหมดแล้วนี่ เห็นบ่นี่ นี่ มีเคียงก็มีพี่น้อง เป็นหางก็มีนะครับเพิ่งออกจากหางนะครับ เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด แต่ยี่สิบเอ็ดมือ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามือ นะครับ บัดนั้นพอเดือนนี้แต่ยี่สิบห้ามือ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มือนะครับ นี่ เป็นหัวก็มี นะครับ เป็นลูกกบก็มีนะครับนี่ ให้อาหารนี่ง่ายไว้พี่น้องให้เศร้า เทียหนึ่งเย็นเทียหนึ่งแล้วก็ ย่ำขึ้นอีกเทียหนึ่งเขาได้ไงไว้พี่น้อง ผมค้นค้นพบสูตรลับแล้ว ตะกี้บ่ใหญ่ไว้ปานนี้เดี๋ยวนี้ใหญ่ไว้ขนาดเลยพี่น้อง นะครับ กินง่ายใหญ่ไว้เลี้ยงง่ายปลอดโรคเห็นบ่พี่น้อง งามบ่ล่ะพี่น้องว่า เห็นบ่ล่ะ ปลอดโรคเด้นั่นบ่มีตัวเจ็บตัวไข้เด้นั่น มีแต่ตัวตัวแข็งแรงพี่น้อง ปลอดโรคเลี้ยงง่ายตัวเร็วนะครับ สวยๆนะครับ เอาพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง ฝากด้วยพี่น้องเด้อกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ